ชมค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC นะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ตอนนี้เจ๊ตังอยู่ที่บ้านของน้องแมวเนาะพี่น้อง ช่างเสริมสวยแมวค่ะพี่น้อง หลังจากไปหาตัวเลขโชคลาภมาแล้วก็มาหาน้องสาวนะคะ ส่วนมากได้ยินข่าวว่าเพิ่นถืกเลขตลอดนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นถืก เพิ่นว่ามีเลขเด็ดอยากบอกอยู่วันนี้ก็เลยพากันซื้อตำบักหุ่งบางอย่างนะคะ มากินนำกันพี่น้อง ไปพี่น้องค่ะ ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ้านสวนของช่างเสริมสวย เจ๊แมว เจ๊แมว channel ค่ะพี่น้อง เป็นตายูตายูเด้ เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเห็นแบบเป็นบ้านสวนมีสวนยางนะคะ สวนยางแล้วก็มีนามีสระปลาอยู่ทางพุ่นไหมนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แอดชอบที่สุดเลย อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นก็กว้างกว้างพี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะคะ อีหลีพี่น้อง ผุนผุนทางผุนมีสาป่าผุนค่ะ เอามากินตำบักหุ่งบักหอยนำกันเด้อน้องสาวข่อยสวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวลาข่อยได้พี่น้อง ได้เฮ็ดอยู่บ่ซ่องนั่น
<laughs> ช่วงนี้ลูกค้าหลายหลาย
<laughs> บ่ FC ถามหาเธออยู่ได้น้องละ
จ้าลูกค้าหลายจ้าเดี๋ยวนี้เปิดร้านเสริมสวยลูกค้าหลายเพื่อสิปีใหม่แล้ว
ช่วงนี้มันจะปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เลยแบบบ่ค่อยอันนั้นเนาะน้องแมวเนาะ
จ้าบ่ค่อยได้ลงปานใด
เอาพี่น้องพากันหิวได้จะมากินตำบักหุ่งอาจสิเว้าเรื่องเลขสู่ฟังนำอยู่ดอก แต่ว่าหากจักสิได้บ่ได้เดี๋ยวถาเบิ่งก่อนฟังเพิ่นเว้าได้ยินแต่ว่าเพิ่นถืกหลายอยู่เด้
จ้าเขาเจ้าถูกเลขกันเขาเจ้าได้เลขมาแค่หกโตจ้ะหกคู่หก
หกโต บ่แมว
จ้าเขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดผมนี่ล่ะเขาเจ้าเลยเว้าให้ฟัง
เว้าสู่ฟัง
แม่นจ้ะเขาเจ้ามาเว้าสู่ฟังเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าซื้อเลขซื้อตัวละ2,000 บาทเนาะเขาเจ้า
โอ้ซื้อหลายอยู่เนาะพี่น้องคะตอนนี้เฮากำลังสิทำการกินส้มตำพร้อมแล้วก็สิถามเว้าให้น้องแมวเว้าให้ฟังพร้อม เพิ่นมาเฮ็ดผมบ่แมว
จ้าเพิ่นมาเฮ็ดผม
โอ้
เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นนั่น
บัดนี้ เฮ็ดจั่งใด
เพิ่นถูกเลขเทิงเบิดตระกูลเพิ่นนั่นล่ะเขาเจ้าบ่แพงเนาะเขาเจ้าก็ให้น้องให้เอื้อยเขาเจ้าถูกนำจั่งซี้แหม
เอาหมดเฮือนเลยติ
แม่นจ้ะแล้วเขาเจ้าก็ถูกสามโตพร้อม
ป๊าดเพิ่นได้เลขมาแต่จั่งใดเป็นจั่งใด
อั่นบ่รู้คือกันจ้ะเห็นแต่เพิ่นว่ามันมีเพิ่นได้มาจากอิหยังนี่ล่ะเพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาพู้น
กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา 6 เดือน
แม่นจ้ะ
ถูก 6 เดือนเลยบ่
เพิ่นถูกซุเดือน มันสิมีอยู่สองงวดที่ลาวบ่ถูก
อ๋อ 6 เดือนนี่ถูกทุกเดือน แต่ว่าหากผิดอยู่สองงวด
จ้า ผิดอยู่สองงวด
มันเลขสูตรหรือเลขอีหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง
บ่ฮู้คือกันจ้ะ แต่ว่าเพิ่นหั้นได้มา
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าให้ซื้อแต่บน
จ้ะ
บ่ให้กลับพร้อม
เน้นบนเลย
จ้า เน้นบน
ไม่กลับ
ถ้าตัวใดอั้นเพิ่นก็บอกว่าอย่าไปซื้อ
ฮะ
ปล่อยผ่าน
ถ้าตัวไหนอั้นไม่ต้องซื้อ
ใช่ค่ะ ปล่อยผ่าน
โอ้
แต่เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้
ถ้าอั้นนี่หมายความว่ามันสิบ่เข้าติ
แม่นจ้ะ แต่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯเด้จ้ะตอนนี้
อ๋อ บัดนี้นั่นเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮาสิได้เลขนำเพิ่นอยู่บ่
ก็เพิ่นสิโทรไปถามเพิ่นจ้ะ
อ๋อ คันซั้นแมวมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่แม่นบ่
มีเฟซเพิ่นอยู่จ้ะ
คันซั้นทางเฮานี่สิได้รอกับน้องเนาะ
แม่นจ้ะ รอ รอก่อนจ้ะท่านผู้ชม
รอก่อน งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวเลยเหรอ
เข้าสองตัวแต่เขาเอาศูนย์ใส่ จับศูนย์ใส่เขาก็เลยถูก หนูก็ถูก อ๋อ เมื่อกี้หนูถูก 100
ป๊าดเถอะ <laughs> ดีใจด้วยค่ะน้องสาวหล่า
รวมเลขทุกอย่างแล้วได้ 100
โอ้ ต้องเลี้ยงพี่สูแล้วอันนี้
จ้า
เดี๋ยววันหน้าต้องเลี้ยงเจ๊ตังแล้วนะ
ค่ะ มาเลย เลี้ยงได้ตลอด
เลี้ยงได้ตลอด น้องสาวข่อยสปอร์ตแต่ได้พี่น้องไง ขนาดบ่ถืกก็เลี้ยง
เลี้ยงเด้
เอา สำหรับตัวเลขเนาะ เพิ่นให้ก็ให้ตรงๆเลยบ่ เน้นบนจังซี่บ่แมว
จ้า
โอ้
เน้นบน
เพิ่นคือบ่ให้ไป บ่คือบ่ไปกลับอีหยังจังซี่
เพิ่นก็บ่ให้ไปกลับเด้จ้า เพิ่นก็ว่าให้เน้นแต่บน
บ่
จ้า เน้นบนก็บ่ต้องกลับว่าซั่น
มันเข้าตรงปานนั้นบ่ ถามแหน่
มันก็ตรงเลยจ้า
ทุกครั้งทุกงวดเลยบ่
เพิ่นก็เขียนมา 93 ตรงๆเลย
งวดที่แล้วนะ 93 ตรงๆเลยบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ มีข่าวดีมาบอกว่าซั่น
แม่นจ้ะ ก็ดีใจอยู่ที่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่แพงพร้อมเด้พี่จ้ะ ค่ะ เจ๊ตัง เพิ่นก็บ่แพงพร้อม
เธอก็ถืก 100 เนาะลูกค้าเพิ่นมาเฮ็ดผมเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
เอามาบัดนี้พี่น้อง มากินนำกันได้บัดนี้ เลขเฮาบ่ทันได้ได้มื้อนี้ แต่ว่าบัดนี้ก็สิถามแต่เลขมักน้องแมวล่ะ งวดนี้มักตัวใด
ว่ามักมี มักเลข 0 จ้ะ
มักเลข 0
จ้ะ รูด 0 เอาเลย
งวดนี้รูด 0 บ่
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะศูนย์อะไร แต่ว่ารูดไว้ก่อน
จับคู่ให้ FC แหน่ จับคู่ให้ FC นำแหน่ แก้วให้แหน่ แก้วให้แหน่ เอาพลาสติกก็ได้จ้ะ ศูนย์อะไรล่ะคะน้องแมว
ยังทันได้รู้จ้าว่าสิศูนย์อิหยัง
บอก แมวอันปกติน้องแมวนี่พี่น้องว่าแม่นว่าเว้าดอกคนถือเลขนั่น ทุกงวดก็ว่าได้ไป ห้าน้อยเด้ กำลังกินห้าน้อยบ่ได้สงสัย
จ้า
<laughs> เพิ่นกำลังสวงซื้อเลขพอดี กำลังอันนั่นเลขห้าน้อยพอดี เอาจังไดก็ฝากติดตามกดติดตามไว้เนาะแมวเนาะ
จ้า
เพราะว่า ที่แรกเฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องพอดีซื้ออันตำฮงมาสู่น้องกินก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่ามีข่าวดีเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีหลีนี่ล่ะ
แม่นจ้าข่าวดีเพราะว่าบ่เคยถูกเลขเนาะมันก็นานหรอกบ่แม่นว่าบ่เคยถูกถูกอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่ได้ถูกหลายปานนี้
บ่ได้ถูกหลาย เนาะ
จ้าแล้วก็
ถือว่าถูกหลายอยู่เด้เนาะซ้ำนี้เนาะเพราะว่าปกติเฮาบ่ได้เล่นหลายกระดอเนาะแสดงว่าเพิ่นมั่นใจเด้นี่เพิ่นบอกเจ้าคักเลยแม่นบ่เพิ่นมั่นใจเลยแม่นบ่
แม่นจ้า จ้า จ้า
มาเด้อข้าวปุ้นนี่ สิไปต่อเด้บ่ได้พ่อสำนีได้เอ้า <laughs>
<laughs>
แม่ มามา มากินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ทั้งเว้าเลขทั้งกินตำบักหุ่งกะ
กินข้าวปุ้น
ตังตังเอาติ๊บของมาให้แม่แหน่
อุ้ย ตำบักหุ่งครับ
แม่มากินนมกิน กิน
นี่แหนมผูก
กัปตัน
แหนมผูกตำหมู่บ้านบ่บูด ลงนี้แม่
เอฟซีก็สิได้เลขแหละไกลๆมือก่อน
<laughs> จ้า
เอากัปตันนั่งใส่ล่ะยายดอนมากินข้าวปุ้นแม่
เอาพี่เกี้ยงนั่งหั่น
อืม
เอาที่เขาป้าสู
กระสุบ่เอาติบเขา
เอาสอนให้
ป้าสุสิกินตำบักหุ่งมาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน กินฮอดอ้อยไหม
แม่นจ้ะ
เห็นคนนี้เนี่ย
เอา
เมื่อกี้นะเอิ้นเพิ่นอยู่เด้
เห็น
ยันมาขาบเนี่ยขึ้นถึง
แต่ มันว่าอยู่ ไปซื้อไปซื้อ นั่งกินได้
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวกินตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ
กินน้องเข้ามาก่อน แซ่บ ชื่อได้เลขพร้อมวันนี้สิถือเลขแน่นอนเลย
ถือจ้ะ
น้องสาวคอยบอก
ได้แน่นอน
เราจะรวยไปด้วยกันน้องแมวอะ
เมื่อกี้นะพี่ก็เกือบถึง3ตัวเด้พี่ซื้อ 803 308ปีแต้มเดียวเธอ
อืม อันนั้นรูดศูนย์แล้วก็ซื้อ38นำไปด้วยจ้ะ
หืม
38
บ่
งวด
พี่จะได้ตามแล้วสิ
ซื้อนำเลย
เนาะ
คุณบอกมาบอกคุณเรียกน้องแมว
บ่จ้ะ
เลขเพิ่นมักสรุปเธอมัก38บ่เนี่ย
มาก
38 กับ 35 บ่
มีเรื่องอะไรสั่นบ่
ได้แล้วดิ มาคุณยายดอน
เอาแม่แม่ ตำบักหุ่งจะแซ่บแต่หอมหอม
ตำบักหุ่งเพิ่นแซ่บอยู่ว่ะ
ตำบักหุ่งแซ่บเลยล่ะ ไอ้อ้อยไปกับไผบ่หั่น
กับหมู่เอื้อยเพิ่นจ้ะ นั่นนี่กันลอง
เขาเจ้าคนกับปูหลายเนาะ
มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งแซ่บๆ แหม
ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง น้องแมวนะคะ เพิ่นเป็นช่างเสริมสวยนะคะ อยู่ที่บ้านอาจารย์นะคะ ซึ่งเป็นน้องฮักของแอดเจ๊ตังคนผู้ไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นได้เว้าได้เล่าสู่ฟังนะคะ สำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะ ลูกค้าเสริมสวยเพิ่นมาเฮ็ดผมนำนะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเพิ่นถืกเลขมาแล้วนะคะ 6 เดือนติดๆ ก็คือ 6 เดือนผิดอยู่สองงวดนะคะ เข้าทั้งหมดก็คือเข้าไป 10 งวดนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่จะถึงนี่คือวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2565 เพิ่นว่าจะโทรบอกแอดมินหรือไม่ บางเทื่อแอดมินก็ว่าจะไปหาน้องอยู่นะคะ แอดก็คิดว่าตัวเลขบ่น่าจะพลาดนะคะ ถ้าได้ตัวเลขมานะคะ แอดจะลงตัวเลขให้ FC แฟนช่องนะคะ ก็อาจจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าในสรุปหวยก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่จะอยากติดตามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกคนนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยด้วยนะคะ ถ้าได้ละสิรีบมาบอกเด้อพี่น้องนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางของน้องแมวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ โชคๆ มั่นๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ สวัสดีค่ะ